สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากอัพคลิปเรื่องเล่าลงใน YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุทัยทิพย์กับน้องชายก็จะได้เดินทางออกเป็นพรานเห็ดขึ้นไปบนดอยนะครับ ดอยที่ว่านี้ก็อยู่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ซึ่งเป็นดอยที่เชื่อมต่อมาจากเขื่อนภูมิพลนั่นเองครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆของพวกเราก็อยู่กันแบบง่ายๆ หากินกันง่ายๆตามประสาชาวบ้านนะครับ
ทางธรรมชาตินะครับ เป็นทางด่านธรรมชาติ
มีปลาก็กินปลา มีกบเขียดก็กินกบเขียด
ตอนนี้เข้ามาแล้วก็
เห็ดออกก็ไปหาเก็บเห็ด หน่อไม้ออกก็ไปหาหน่อไม้ อึ่ง กบ เขียด จิ้งหรีดอะไรออกมา ไข่มดแดงออกมา เราก็จะไปหากิน ตามฤดูกาลนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ที่บ้านเรานี้ ไม่อดอยากแน่นอนครับ เรื่องอาหารการกิน ไม่อยากจะบอกนะ ที่บ้านเราเนี่ย แค่เดินลงจากบันไดบ้าน ก็จะลงแม่น้ำปิงแล้วนะครับ เป็นแม่น้ำที่ใสเย็น มีปลามากมาย มีกุ้งมากมายนะครับ และนี่ก็เป็นเส้นทางที่พวกเรากำลังจะเดินทางขึ้นสู่ดอยนะครับ ถ้าฝนตกแล้วน้ำก็จะไหลมาเต็มเลย เดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นนะครับ วิถีชีวิตของพวกเรา นี่ยังไงล่ะครับ สวยไหม อุโมงค์ป่าไผ่ นั่นแน่ อย่าอิจฉานะ มักจะได้ยินในเรื่องเล่าบ่อยๆใช่ไหมครับ ที่อุทัยทิพย์เล่าให้ฟัง ว่าเดินทางเข้าผ่านซุ้มป่าไผ่ แต่ก็จะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า แต่ที่นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงป่าลึกแค่นั้นเอง ที่ดอยแห่งนี้ก็จะมีทุกอย่างนะครับ หมูป่าก็มี แต่ผมเองก็ยังไม่เคยขึ้นห้างไปส่องสัตว์อะไรเหมือนเขานะครับ เพราะผม ธรรมะธัมโมครับ <laughs> ชอบกินมังสวิรัติไม่ชอบฆ่าสัตว์นะครับ มันเป็นนิสัยส่วนตัว ก็ดูบรรยากาศเอาเองก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่แหละคือป่าจริงๆ ที่ไม่ใช่ป่าในเรื่องเล่า ดูสิครับว่าจะเหมือนกันไหม
ข้างทางก็มองหาไปด้วยว่ามีเห็ดออกตรงไหนบ้างไหม
ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงที่หมายแล้วนะครับ เราจะจอดรถไว้บนเนินแห่งนี้ แล้วเราก็จะเดินไปหาเห็ดกัน แต่ก่อนที่จะเข้าป่าหาเห็ดสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนนั้นก็คือ ยกมือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ว่าพวกเราขอมาอาศัยหาอยู่หากินนะครับ ขอให้แคล้วคลาดจากพิษภัยร้ายๆจากสัตว์ร้ายต่างๆจากสิ่งอาถรรพ์ต่างๆ ขอให้พวกเราได้เห็ดกลับไปกิน ตามสมควรแก่ครอบครัวของเรานะครับ เมื่อเสร็จสรรพแล้วพวกเราก็จะเดินลุยพงหนามเข้าไปนะครับมีทั้งหนามไผ่ต้นน้ำต้นไม้เยอะแยะครับต้นเล็กต้นน้อย ตรงเนินเขานี้ก็ยังจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ให้เห็นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปอีกหน่อย ก็จะเป็น ป่าลึก ซึ่งตรงนั้นเอง อาถรรพ์ป่าอะไรก็ยังคงมีอยู่นะครับ สัตว์ป่าต่างๆก็ยังมีอยู่นะครับ แต่จะเหมือนเรื่องเล่าหรือเปล่านั้นก็ยังไม่ได้ไปประสบด้วยตัวเองนะครับ วันนี้พรานอุทัยก็จะพามาหาอยู่หากินโอ้โอ้โอ้นั่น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 น้องชายบอกแล้วว่าเจออะไรตามมาครับ
นี่เราเจอแล้วนะครับแต่เราจะเงียบไว้ นะครับ ตอนนี้ เอาวิธีเอาเห็ดทำยังไงครับ
โอ้โหพี่น้องนี่โม่งเห็ดเต็มๆเลยนะนี่ ก็ขออธิบายนิดนึงคำว่าโม่งก็หมายถึงมอง <laughs> ก็คือแหล่งที่อยู่แหล่งที่เห็ดเกิดนะครับก็จะเป็นกลุ่มของมัน การขึ้นของเห็ดโคนนั้นก็จะขึ้นเป็นสายๆเพราะว่าอาจจะมีเชื้อที่ถูกน้ำพัดมาปลิวกระจายออกมามันก็จะตกอยู่เป็นกลุ่มกันนะครับ ถ้าเจอกลุ่มนี้ก็แสดงว่า เห็ดก็จะอยู่แถวนี้เยอะมันจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะครับแต่สำหรับกลุ่มที่เห็นอยู่นี้บอกได้เลย ไม่ต่ำกว่า3กิโลแน่นอนครับ
เป็นโม่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอีกเจออีกโม่งใหม่เราก็ถ่าย
โดนฝน
มันโดนฝน แจ็ค แจ็ค ยอด
ไม่ได้กดอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
ไม่ได้กดอ่ะ
มันขึ้นสีแดงตัวเลขขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ขึ้นนะตัวแดงขึ้นแล้ว
แต่มีบางเรื่องนะครับที่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าเรามาตั้งแต่ตอนเช้า เห็ดกลุ่มนี้ก็จะเป็นเห็ดที่สวยงามแข็งแรงดีน่ารับประทานนะครับ
ฝนนะครับตอนนี้
แต่ตอนนี้ที่พวกเรามาถึง เห็ดนั้นมันดูดน้ำเข้าไปเยอะแล้วครับทำให้ช้ำนะครับ พอจับที่โคนขึ้นมาก็จะหลุดร่วงได้ง่าย
นี่นะครับ เจอม่ง ใจม่งนะครับ
ก็คงจะไม่อร่อยนะครับบางส่วนก็ต้องเก็บไปบางส่วนก็ต้องทิ้งไว้ให้เป็นอาหารของหมูป่าเป็นอาหารของสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับ
นี่เรามาช่วงเย็นนะครับ นี่อีกหมู่นะครับ นี่นะครับ มาเราจะตามมานะครับเป็นยังไง เนี่ย
โอ้โห เอาแจ็คดูไป ตอนนี้นะครับ เราก็มาเจอโมงตรงนี้ อาจจะแก่นิดนึง แต่ว่า สวยงามครับ ขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้ให้ของอยู่ของกินกับลูกหลาน โอ้โหทั้งหมดเอาชี้มาชี้มา
แต่ไม่ทราบว่าจะได้เยอะมากน้อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับ เราก็อาจจะโรยไปแล้วนะครับ เราก็จะโรย เพราะเขาจะโดนฝนเยอะเกินนะครับ ไม่ได้นะครับเยอะเลยครับ นู่นนะครับ
ยาวเลยนะครับตอนนี้ โอ้โมงนี้พอแล้วนะครับโมงนี้นี่ ได้เยอะเลยครับนี่ ขอบคุณนะครับท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ได้มอบเห็ดมอบอะไรให้ลูกหลานนะครับ
ไปเป็นการ ขุดนะครับ
โอ้ยเสียดายนะเจ๊กเนาะ ถ้าฝนไม่ลงนี่เนาะ
ที่ว่าเฉพาะที่มีต้นแข็งนะครับ
ใช่ใช่ถ้าฝนไม่ลงนี่ งามเลยอะ
อ้าว ได้ยินเสียงอะไรไหมครับทุกท่าน อยู่ดีๆแสงแดดก็หายไป แล้วนี่เสียงอะไรเนี่ย เปาะแปะเปาะแปะเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆโอ้พี่น้องฝนตกครับฝนตก โอ้ไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับว่าฝนจะมาตกเวลานี้เมื่อกี้แดดยังออกอยู่เลย แต่ก็ยังว่าล่ะครับ บนภูเขาอะไรก็เอาแน่นอนไม่ได้ครึ้มมาแล้วก็ตกเลยครับ เพราะว่าเขาลูกที่เราอยู่นี้ สูงเสียดฟ้าเหมือนกันนะครับเมฆยังลอยต่ำกว่ายอดเขานะครับ ถ้าดูตอนเช้าๆบรรยากาศเช้าๆนี่จะสวยงามมากเป็นทะเลหมอกเลยครับ
เละหมดเนาะ
ที่หมู่บ้านของพวกเราก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับทุกด้านเลย
ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
ข้างในที่พวกเราอยู่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแอ่งกระทะนะครับ อยู่ใต้เขื่อนภูมิพลลงมา นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนสามเงา
เนาะ
มัน
ฮันแน่
มันน่าจะได้
ใครที่เคยมีชีวิตแบบนี้แต่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองก็คงจะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมครับ
ขาดไหม ขาดเพราะอะไร มันก็หยิบได้เลยนั่นน่ะ มันนั้นไม่ได้
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
มันโดนฝน
เกือบ 20 ปีเองที่อุทัยทิพย์ไปอยู่ที่ต่างประเทศมาก็เพิ่งจะได้กลับมาอยู่บ้านแค่2 เดือนนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ขอน้องชายเข้ามาด้วยนะครับเพราะอยากจะเห็นวิถีในการหาเห็ด ว่าเขาหากันยังไง บางคนก็มาหาตอนกลางคืน
ได้กินเห็ดแน่นอนครับเพราะว่าฝนตกลงมาแล้วครับ
ส่วนคนที่ไม่กล้ามาตอนกลางคืนก็จะมาตอนเช้านะครับ
อยู่ในป่าในดอยก็เป็นอย่างนี้แหละครับแป๊บเดียวก็จะหมดแต่ข้างล่างเขาก็จะ
แต่การหาเห็ดในกลางคืนกับกลางวันนั้นจะต่างกัน ตอนกลางคืนใช้ไฟฉายส่องจะเห็นได้ง่ายนะครับเพราะว่าเห็ดจะสะท้อนแสง ถ้าขึ้นก็จะเห็นทันทีเลยครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างนะครับ ทั้งสัตว์มีพิษ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือแม้แต่กระทั่งสัตว์ใหญ่เองก็เหมือนกัน
โต
เพราะฉะนั้นแล้ว การแต่งตัวนี่แหละครับต้องรัดกุมเข้าไว้
การนั่งครับ ผมยังเจอไหม
จะมาใส่รองเท้าผ้าใบมาขึ้นเดินแถวนี้ไม่ได้นะครับ
ออก
อยากมาเที่ยวใช่ไหมล่ะ
มันช้าประมาณสัก
นี่ถ้าอยากจะมานะครับ พิกัดก็อยู่ที่อำเภอสามเงานี่แหละ
ดอก
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกลงบ่อยมาก
มันล่มไปแล้ว
ตอนนี้ฝนลงหนักมากเหลือเกินครับ มากจนที่ป่าที่สว่างไสวเมื่อกี้นี่ กลายเป็นมืดครึ้มไปเลย เพราะว่า ดูเอาครับดูเอา ป่าถูกเมฆบดบังแล้ว ความสว่างที่เห็นก็เริ่มมืดครึ้มเหมือนตอนหัวค่ำแล้วครับตอนนี้
ดีนะครับว่าเตรียมชุดกันมาพร้อม
ก็ต้องใช้ไฟฉายกันละ <laughs>
อันนี้เราจะเอายังไงต่อกันดี จะไปต่อ
เดี๋ยวเราเดินวนไปสักอีกนิดครับ เดินวน
เดินวนนะครับเดินวนอีก
ลองดูนะครับ
ถ้าไม่เจออะไรก็
ว่าจะเจอไหม ไหนๆก็มาแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปแล้วครับไม่เป็นไรครับ ไปเราต่อ
แต่ที่สำคัญไม่ใช่อะไรนะครับ ดูสิครับ ลำน้ำนี่ น้ำที่ไหลลงมาจาก บนยอดดอยนะครับ ผ่านมาเป็นลำห้วยแบบนี้ เป็นสายน้ำนะครับ นี่ถ้าหนักกว่านี้นี่อันตรายมากครับ น้ำป่าน้ำห้วย ก็เหมือนกับในละครเรื่องเล่านั่นแหละครับ แต่ว่าที่นี่นั้น ก็ยังไม่ถึง สูงเท่าไหร่นะครับ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ เลยจากตีนดอยขึ้นไปหน่อยนึง
ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับ ก็จะเดินขึ้นตามลำห้วย อ้าวดูสิครับเรามาเจออะไรนี่ โอ้ ดอกเบลอเลย อันนี้เอาไหมเนี่ย อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เรามาหาเห็ดโคนเท่านั้นนะครับ จะเดินขึ้นไปก่อน
ซึ่งพวกเราก็หาตอนนี้มองอะไรแทบไม่เห็นแล้วครับมองเห็ดก็ไม่เห็นแล้วนะครับ
ฝนก็ยังตกอยู่นะครับอยู่บนดอยนี่ฝนตกหนักครับ
เพราะว่าน้ำก็เยอะ แต่ว่าเรามีแผน2อยู่นะ แผน2ของเราก็คือ
สำหรับใครที่ชอบฟัง นิยายเรื่องพรานเรื่องอะไรนี่นะครับนี่คือชีวิตจริงนะครับ นี่คือชีวิตจริง ไปไหนต่อ ตอนนี้นะครับฝนตกหนักมาก
ทันทันทัน
หาเห็ดไม่ได้ครับต้องเอาหน่อไม้เป็นแผนสอง
นี่แหละครับหน่อไม้
เพราะว่าฝนตกหนักมากครับดูน้ำห้วยนะครับ น้ำห้วยมาเต็มเลย
หน่อไม้ก็จะเยอะนะครับกอไผ่ก็จะเยอะข้างบนนี้ขึ้นอยู่เป็นกลุ่มๆ
จากที่เดินมาเมื่อกี้นะครับไม่มีนะครับ
แต่หน่อไม้นี่เราก็จะเอาไปแค่พอกินเองนะครับ
ตอนนี้แค่ ช่วงนี้
เอาแค่กอเดียว 2 กอนี้ก็พอแล้ว
น้ำห้วยมาเต็มเลยครับ
เอาไปแค่พอกินครับที่เหลือก็เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างนะครับ
อันตรายนะครับถ้าเกิดมาอย่างนี้ขนาด
คนขยัน
แค่
ก็จะเอาไปขายเก็บไปขายแต่ว่ามันก็จะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยนะครับ
นี่เราก็จะมาเอาหน่อไม้ต่อแล้ว
เราเอาแค่พอกินก็พอเหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง
นี่แหละ
เหลือไว้ให้สัตว์แทะกินบ้างแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ อยู่กันแบบเอื้ออาทรต่อกัน ตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่เราเจอ อะไรรู้ไหมครับ อากาศมันมืดครึ้มฝนก็ตกหนักเราจำทางไม่ได้แล้วครับ <laughs> หลงแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าผมไปข้ามเครือเขาหลงมาหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้นะครับไม่แน่นะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยความสามารถของน้องชายนี่แหละครับ ว่าจะพากันออกไปถึงที่เราจอดรถได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เดินวนไปวนมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือ ลำห้วยของเรานี่แหละครับ น้ำไหลมาเยอะทีเดียว ฟังเสียงน้ำสิครับเหมือนน้ำตกเลยเห็นไหม บึ้มบั่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่นั่นนะครับ ถ้าคนไม่เคยมานี่ขอเตือนนะครับอย่ามาคนเดียวเพราะว่าที่นี่นี้ GPS ใช้ไม่ได้นะครับไม่มีสัญญาณ อับสัญญาณมาก
ฝนก็เริ่มซาลง
ถ้าหลงก็คือเดินลงไปตามห้วยอย่างเดียวครับ เพราะว่าห้วยก็จะพาลงไปสู่ที่ล่างลงไปสู่ถนนนั่นแหละครับคือวิธีที่ดีที่สุดถ้าหลงนะ แต่ทีนี้เราเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้เราก็ต้องเดินหาให้เจอนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าความสามารถของน้องชายผมนั้นจะจำทางได้ไหม ว่าจะคุ้นตาไหมมีอะไรแปลกตาไปไหม แต่ผมเชื่อมั่นว่า เขาจำได้แน่นอนครับ ขอให้เดินไปเจอในที่ ที่คุ้นตารับรองว่าจับทางได้ถูก ไม่มีเข็มทิศนะครับไม่มีอะไรมากันแบบตัวเปล่าๆนี่แหละ มีตะกร้ามีกระเป๋าใส่น้ำ มีมีดเล่มหนึ่งแค่นั้นเองครับเข้าป่ามาใส่รองเท้าบูท
สำหรับใครที่ชอบ
ใส่หมวกกัน ทุกอย่าง
เรื่องราวเรื่องทางเรื่องอะไรนี่แหละครับนี่คือชีวิตจริงนะครับ
มีความสุขใช่ไหมล่ะครับ
ไม่เคย
นี่แหละคือสิ่งที่อุทัยทิพย์อยากจะให้ทุกคนเห็นนะครับ กลางวันอุทัยทิพย์ตื่นเช้าขึ้นมา6 โมงเช้าหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะรีบมาทำคลิปให้กับ พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับในแต่ละวัน อุทัยไม่อยากจะหักโหมมากครับ แต่มันก็อดไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้รับความสุขความสนุกกัน
ตอนนี้เป้าหมายของเราสำเร็จแล้วนะครับ
ทั่ว นี่แหละครับคือนิสัยส่วนตัวของอุทัยทิพย์นะครับ
เราออกมาเจอรถของเราแล้ว
ทุกคนคือเพื่อนทุกคนคือพี่น้อง
ก็เจอรถของพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อุทัยทิพย์อ่านแล้วก็จะตอบให้
ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ที่ให้อาหารพวกเราวันนี้
ทุกคนนะครับ ตอบให้ด้วยความจริงใจ
ได้เห็ดมาพอประทังชีวิตไปวัน
ขอบคุณนะครับความรักความเมตตาจากทุกท่านที่มอบให้อุทัยทิพย์มาด้วยดีเสมอมา
ได้หน่อไม้มาด้วย ได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วครับ
วันนี้ ก็ได้เห็ดกันแค่นี้เลยครับแล้วก็ได้หน่อไม้กลับไปด้วย อันแน่ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือ
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เหนื่อยเลยครับ
ที่ที่รถจอดอยู่นะครับ
เจอทั้งน้ำเจอทั้งฝน
สำเร็จแล้วหนึ่งขั้นตอน ที่เหลือ
เห็ดที่เราเจอก็
ก็จะยกมือ
โรยหมดครับเพราะว่าเจอน้ำฝนนะครับ
บอกกล่าวขอบคุณท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
แล้วมี โครงการไว้ยังไงบ้างครับ
และหลังจากนั้น
เข้ามาอีกเมื่อไหร่
เราก็จะเดินทางกลับกันแล
ถ้า แดดออกเจอกัน้แน่นอนครับคลิปหน้านะครับ
ว
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ที่นี่สามเงานะครับ เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ พระสามเงาที่อยู่บนหน้าผานะครับ นี่คือตำนานของเจ้าแม่จามเทวีที่ท่านได้มาพบเจอเข้านะครับ นี่นะครับคือพระที่เกิด ขึ้นเองตรงที่หน้าผา สวยงามใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของสามเงา สำหรับวันนี้นะครับ เห็ดที่เราได้มา หน่อไม้ที่เราได้มา ก็คงจะเป็นอาหารในมื้อค่ำ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เฝ้าติดตามพวกเรา ขอบคุณทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ